สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
กับสวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้เจริญทุกคนกันด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ก็อยู่กับเกม ไลน์ Ranger กันเหมือนเดิมนะครับโอเคอ่าวันนี้ผมมารีวิวหูฟังแล้วกันนะก็น่าจะได้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะสำหรับหูฟังลีโอนาร์ดนะครับก็เป็นเกียร์แปดดาวที่ทางตัวเกมแจกมานะครับก็คือแค่ login อ่าครบประมาณสักอ่าสองอาทิตย์กว่าๆก็น่าจะได้แล้วนะโอเคก็อ่าสำหรับเกียร์แปดดาวก็คงจะเป็นอ่าการออกเกียร์มาในรูปแบบใหม่ที่ค่อนข้างจะดูจะว่าดีไหมก็ดีอยู่นะประมาณนั้นแล้วกันโอเคก็หูฟังลีโอนาร์ดก็เป็นเกียร์แจกที่รู้สึกว่าก็จะบอกว่าดีเต็มปากก็คงจะไม่ได้นะก็เกียร์ฟรีซะอย่างนะครับโอเคแล้วก็คงจะคาดหวังอะไรไม่ได้มากจากเกียร์ฟรีนะเออเกียร์หูฟังลีโอนาร์ดก็มีค่า status ประมาณนี้ก็คือมีความเร็วในการเคลื่อนที่มีหลบ skill ต้าน skill option ที่สี่ผมเลือกเป็นพลังโจมตีกายนะครับแล้วก็อ่า skill บวกก็คือเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับซึ่ง skill นี้เราต้องใช้ยังไงเราต้องไปติดกับให้ ranger ที่ ประเภทที่มีการ buff เพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วต้องเป็นสายว่องไวด้วยนะซึ่งมันเป็นอะไรที่ในทีมผมไม่มีนะอ่าอันนี้เป็นเพิ่มพลังโจมตีนะไม่ใช่นะ โอเคโซนิกนะเออโซนิกผมมีโซนิกดีกว่าอ่าโซนิกมีการเพิ่มความเร็วในการโจมตีอ่าสองร้อยเจ็ดสิบเลยนะอืมอันนี้ผมคิดว่าน่าจะใส่ได้นะครับสำหรับโซนิกสำหรับหูฟังลีโอนาร์ดนะแต่ผมรู้สึกว่า การเพิ่มมาเพิ่มความเร็วมานิดนึงอ่ะมันไม่ค่อยจะเห็นผลแตกต่างอะไรกันมากนะซึ่งผมคิดว่าไปติดให้กับตัวที่อ่าเหมาะสมกับ status ที่ให้มาดีกว่าอย่างเช่นอ่าเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่เนี่ยอ่าเราก็เห็นได้เลยว่าเอ้ยการเพิ่มความเร็วน่าจะไปติดให้กับตัวบินน่าจะดีกว่านะครับอ่ามีการหลบการต้านนะและ option ที่สี่ก็ผมเลือกเป็นโจมตีกายซึ่งถ้าจะติดให้ตัวบินเนี่ยผมคิดว่าน่าจะดูดีที่สุดแล้วนะโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะโอเคก็มารีวิวอ่าลีโอนาร์ดบินด้วยลีโอนาร์ดบินมาพร้อมกับหูฟังลีโอนาร์ดโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะครับโอเคมาดู status นิดนึงนะก็ อ่าห้าแสนนะอันนี้ในเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ ห้าแสนสองนะพลังชีวิตอ่ะสามล้านนะครับโอเค ความเร็วการโจมตีหนึ่งร้อยห้านะความเร็วการเคลื่อนที่ห้าสิบสองนะครับระยะการโจมตีหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับอัตราการใช้ skill เอ่อ skill ที่หนึ่งอยู่ที่สามสิบนะ skill สองก็สามสิบ cooldown skill ที่หนึ่ง สิบวินะ cooldown skill ที่สองก็สิบวิเหมือนกันนะครับโอเคการหลบ skill อยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแม่นยำทักษะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะต้าน skill ไม่มีนะ cooldown อ่าสิบสองวิผมไม่รู้ว่า cooldown ตัวบินเนี่ยมันเท่าไหร่นะโอเคเดี๋ยวผมขอไปดูนิดนึงนะเป็นร่าง hyper นะ ร่าง hyper มี cooldown ที่สิบเจ็ดวิโอเคผมไม่เอา ไม่เอาด้วยประการทั้งปวงนะสลับอ่าถ้าเป็น hyper แต่แต่ส่วนมากเขาก็น่าจะเน้นไปทางอ่าร่าง ultra นะครับเพราะว่าอ่ามันปล่อยตัวได้เร็วนะครับโอเคประมาณนั้นนะครับก็ไม่มีอะไรมากเขาไม่ได้ต้องมาเน้น skill ต้องมาเน้นอะไรเขาเน้นปล่อยตัวให้มาตีป้อมก็แค่นั้นก็พอแล้วนะครับสำหรับลีโอนาร์ดบินนะโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวใน พี วี พี กันดีกว่านะครับว่าหูฟังลีโอนาร์ดมาพร้อมกับอ่าลีโอนาร์ดบิน จะเป็นยังไงบ้างนะโอเคทีมนี้ไม่มีตัวกันบินนะครับโอเคหวานเจี๊ยบเลยโอ้เจอไปครับ เอ่อวันนี้ผมจะได้เห็นลีโอนาร์ดบินผมอ่าฉายแสงหรือเปล่านะโดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าลีโอนาร์ดบินก็เป็นตัวบินที่ค่อนข้างจะอ่ายอดนิยมในการเล่นนะ แต่ว่ารองลงมาก็คงจะเป็นโคนี่บินนะครับ อันนี้ผม ผมค่อนข้างจะเห็นด้วยนะเพราะว่าอ่าตัวกันบิน อ่าเป็นธาตุ ธาตุไฟนะก็คือเซลลี่หมากรุกนะครับซึ่งการที่จะมาโจมตีลีโอนาร์ดบินที่เป็นธาตุน้ำเนี่ยผมคิดว่าการโจมตีเข้าที่ค่อนข้างจะยากนะครับแต่ถ้าท่านเป็นตัวกันบินที่เป็นธาตุแสงหรือธาตุมืด มันจะคนละรูปแบบกันเลยนะผมบอกเลยว่าการตีของเขาก็จะเป็นอ่าหนึ่งเท่าเหมือนเดิมนะครับโอเคประมาณนั้นนะสำหรับธาตุทุกธาตุนะเพราะว่าแสงมืดเขาเขาตีอ่าธาตุทุกธาตุไฟ น้ำไม้ก็น่าจะตีเข้าแค่หนึ่งเท่านะประมาณนั้นนะครับตามที่ผมอ่าพอจะจำได้นะครับโอเค ทีมนี้มีตัวกันบินนะครับเขามีตัวบินสองถึงสองตัวนะไม่กลัวนะครับไปจัดไปครับ อย่างน้อยเราก็ป่วนได้นะครับในเกมเล่นเองนะแต่ว่าเกมตั้งรับแล้วก็จะถามว่าป่วนได้อีกไหมมันก็ป่วนได้อีกนะครับสำหรับเกมตั้งรับนะผมมองเลยว่าไม่น่าเกลียดนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าผมมีเกียร์ดีกว่านี้นะลีโอนาร์ดบินผมก็น่าจะโหดกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าเกียร์เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่หรือว่าเกียร์อ่าลดแร่นะที่ทำให้แร่น้อยและรวมไปถึงเกียร์ลด cooldown ranger นะเพราะว่าตัวบินเนี่ยเขาต้องการอ่าเกียร์ที่เขาน่าจะมีการลด cooldown ranger นิดนึงนะครับเพราะว่าอย่างน้อยเรามาเน้นปล่อยตัวนะอืมโอเคอ่าตอนนี้ก็มีแค่สามตัวนะก็ตามนั้นนะครับโอเคก็ easy ไปนะผมคิดว่าอย่างน้อยผมก็อาจจะกลับมาเล่นก็ได้นะครับเนื่องด้วยการแจกเกียร์มาแบบนี้ที่ค่อนข้างจะเหมาะสมกับอาเกียร์ไม่ใช่เหมาะสมกับ ranger ตัวกันบินนะครับประมาณนั้นนะแต่ผมอยากจะลองกับโคนี่อ่าโคนี่บินนะผมคิดว่าโคนี่บินน่าจะ ดีไม่ดีอาจจะเหมาะสมกว่าอ่าเจ้าลีโอนาร์ดบินซะด้วยซ้ำนะอันนี้ในมุมมองผมแล้วกันนะครับ เพราะว่ายังไงเพราะว่าอ่าโคนี่บินเขาค่อนข้างจะมีอ่า อะไรล่ะภาษีที่ดีกว่าจะว่าอย่างนั้นหรือไม่นะไม่รู้อันนี้ก็ขึ้น ขึ้นอยู่กับความชอบหรือเปล่านะอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ปกติแล้วโคนี่โคนี่บินเนี่ยผมจะเห็นทั้งร่าง Ultra ทั้งร่าง Hyper นะครับเพราะว่าร่างอ่า Ultra เนี่ยเขาน่าจะมีอ่าการปล่อยตัวที่เร็วแล้วก็ร่าง Hyper เขามีความสามารถในการอ่าต่อต้านน้ำแข็งนะ โอเค แต่ทีมนี้ดุเหลือเกินนะดุมากเลย ขอพัดไปก่อนแล้วกันนะเขามีเจมืดในการเสกนะ โอเคโอ้โห ฉลาดด้วยนะบอทก็ก็ฉลาดซะด้วย ไม่โดน stun เลยนะ โอเค โอ้พี่แกเขาไม่คิดจะจะโดน stun เลยเกินไปนะบางที ยากแล้วยากแล้ว ยากแล้วหนุ่มเออถ้าประชิดหน้าป้อมได้คุณก็จบแล้วเออก็ฆ่าแล้วแหละ <laughs> โอ้โหง่ายเลยนะ ง่ายเลย แต่ว่าตัวบินผมไม่เห็นเลยอ่ะ <laughs> ลีโอนาร์ดลีโอนาร์ดบินผมไม่เห็นเลยอ่ะแต่ว่าลีโอนาร์ดบิน ก็เสียผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเรื่องแร่ที่ค่อนข้างจะเยอะเกินไปนะแถมพวกนี้เอลิสอ่ะเขาน่าจะแร่น้อยกว่าอ่าเจ้าลีโอนาร์ดบินนะครับลีโอนาร์ดบินในร่าง Ultra เนี่ยแร่เขาดีดไปโอ้โห หนึ่งพันหกอ่าหกร้อยหกสิบนะ โอ้ยเขานี่บินแร่พันสี่เองนะอืมก็ตามนั้นนะครับก็แร่แค่พันสี่อืมผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่น้อยกว่าลีโอนาร์ดบินต้องสองร้อยนะก็ตามนะครับ ก็มันจะติดเกียร์ได้ง่ายนะเรื่องอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร่หรือว่าเรื่องอ่าอะไรต่างๆแล้วกันโอเคประมาณนั้นนะโอเคผมคิดว่าคลิปวิดีโอนี้ก็มาทดลองหูฟังลีโอนาร์ดโดยส่วนตัวผมคิดว่าก็ก็ตัวกันบินก็น่าจะเหมาะสมที่สุดแล้วนะในการติดเกียร์ให้กับอ่าในการที่จะเหมาะสมกับเกียร์แปดดาวที่เขาแจกมาก็คือหูฟังลีโอนาร์ดนะครับโอเคประมาณนั้นแล้วกันนะโอเคคลิปวิดีโอนี้เอาไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะโอเคสำหรับคลิปต่อๆไปก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับโอเคคลิปนี้ก็เจอกันไม่ชาติการครับโอเคครับสวัสดีครับ